ผมนาย Shorty Bluejova กับ Lost in Blue ภาค 2 ภาคแรกเนี่ยเป็นเกมมือถือแนว Survival เอาชีวิตรอดใช่ไหมครับ แต่ภาคเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นแนว MMORTS นะครับ ก็คือสร้างบ้านสร้างทหารแล้วก็ออกไปต่อสู้กับผู้เล่นอื่นทั่วโลก แต่ว่าในภาคนี้เนี่ยเราใช้ไดโนเสาร์ในการต่อสู้นะครับ ซอมบี้หายไปหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศการเล่นของจริงเลยกันแล้วกันครับในความเป็นจริงแล้วเราดูตรงนี้เลยก็ได้นะ อันนี้คือจะเป็นระบบ quest นั่นเองครับเขาจะ guideline อยู่แล้วว่าเราต้องไปทำอะไรก่อนหลังนู่นนั่นนี่ครับผม หลักๆแล้วเนี่ยก็มีไม่กี่เรื่องเช่นการสร้างนั่นเองครับ สร้างพวกเกี่ยวกับการผลิตทรัพยากรต่างๆ เกี่ยวกับการ train ไดโนเสาร์มาช่วยในการต่อสู้นะครับ หรือว่าเป็นพวกที่อยู่อาศัยต่างๆนั่นเอง ซึ่งหมวดนี้มันเอาไว้ใช้ในการตกแต่งเฉยๆ ส่วนการอัปเกรดก็ตรงไปตรงมานะครับ ก็คือคลิกปุ๊บอัปเกรดได้เลยนะครับ เวลาที่มันจะใช้มันก็จะมีบอกเนาะ แล้วเกมนี้เนี่ยถ้าเกิดท่านผู้ชมมีพันธมิตร ก็คือกดรูปนี้ได้เลย จะเป็นการแจ้งเตือนไปให้พันธมิตรเนี่ยเขาสามารถที่จะกดช่วยเร่งความเร็วให้กับเราได้อ้าวแล้วมันไปกดตรงไหนใช่ไหมสมมติมีคนขอเรามาเหมือนกันนี่ไงตรงนี้มันก็จะเป็นการช่วยเหลือของคนที่เขาขอความช่วยเหลืออยู่ในขณะนี้นั่นเองครับก็ค่อนข้างสะดวกสบายดีส่วนการเร่งความเร็วอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือเรากดใช้ไอเทมที่เกมแจก ซึ่งช่วงต้นเขาแจกมาเยอะมากๆนะครับถ้าขี้เกียจคิดกดตัวนี้เลยก็ได้ เขาก็จะทำการใช้ไอเทมเนี่ยให้มันเหลือเวลาน้อยที่สุดจนเราสามารถกดฟรีได้นะครับหรือบางทีมันอาจจะคำนวณไม่ได้มันก็จะแบบกดปุ๊บเสร็จปั๊บเลยอะไรงั้นนะครับลองดูเนี่ยดูดิเหลือ18วิ17วิเองก็กดฟรีต่อได้เลยอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับส่วนเรื่องของการย้ายไอเทมนะครับท่านผู้ชมต้องแตะไปที่ไอเทมก่อนแล้วก็ลากนะครับผม อันนี้ผมเล่นใน Emulator ภาพมันอาจจะ bug ๆนิดหนึ่งอ่ะไม่เป็นไรนะครับ ก็ลองกะๆดูกันละกันเนาะ ส่วนการสร้างไดโนเสาร์มาต่อสู้นะครับ ช่วงต้นจะมี 2 ตัวนะครับ มีไทรเซราทอปนะครับ แล้วก็ดิโลซอรัส2ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดเล่นไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะมีโผล่มาอีก 2 ตัวนะครับ นั่นก็คือเทโรซอร์นะครับผม เดี๋ยวผม train ไว้เลยกันละกันเนาะ อีกตัวหนึ่งก็คือแองคิโรซอรัสนั่นเองครับ แล้วเกมเนี้ยมันมีชนะทางแพ้ทางอยู่ด้วยเห็นไหมมันจะมีดิโลชนะไทรเซราทอปไทรเซราทอปเนี่ยจะชนะแองคิโรซอรัสแองคิโรซอรัสชนะเทโรซอร์ใช่ไหมเมื่อกี้นั่นแหละมันจะวนๆกันอยู่ 4 อันนะครับผม ส่วนการต่อสู้นะครับท่านผู้ชมจะต้องสร้างเจ้านี้ขึ้นมาให้ได้ก่อนนะครับก็คือพื้นที่ฝึกฝนนั่นเองครับมันเอาไว้จัดกระบวนทัพนั่นแหละว่าเราจะเอาฮีโร่คนไหนไปบ้างนะครับและใช้ไดโนเสาร์ตัวไหนซึ่งมันเปลี่ยนได้หมดเลยนะแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยว่าเราจะเปลี่ยนตัวไหนอะไรยังไงนะครับถ้าเกิดขี้เกียจคิดมากกดตัวนี้ก็ได้เสริมสารสกัดด่วนเขาก็จะพยายามเอาไดโนเสาร์เนี่ยมาใส่ไว้ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นั่นเองครับถ้าเกิดว่าเราใส่ไดโนเสาร์ได้น้อยทำไงเราก็ทำการอัปเกรดเจ้าสถานที่นี้เนี่ยแหละครับเราจะได้ส่งไดโนเสาร์ไปสู้ได้มากขึ้น ส่วนการต่อสู้ในช่วงแรกนะครับมันจะอยู่บริเวณรอบๆบ้านของเรานี่เองครับมันจะมีเหมือนกับพวก raptor เดินผ่านไปผ่านมานะครับแล้วมันมีสัญลักษณ์ไม่เหมือนกันด้วยใช่ไหมมาดูอันนี้ก่อนนะครับเป็นเหมือนกับกระบองใช่ไหมอันนี้ก็คือการจัดทัพที่เราทำมาก่อนหน้านี้นั่นเองครับแล้วก็ทำการส่งไปต่อสู้ได้เลยแบบนี้เร็วๆกดปุ๊บเสร็จปั๊บมีแอนิเมชันให้ดูเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งที่มันมี 2 อาวุธไขว้กันนะครับ อันนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งแหละ อันนี้เขาจะให้เราจัดทีมก่อนนะครับ ว่าเราจะเอาใครลงมาสู้นะครับ และก็จะมีคู่ต่อสู้ให้เลือก ก็พูดง่ายๆคือ PVP นั่นแหละ แต่เราก็ต้องดูค่าพลังของเราด้วยนะ เช่นอันนี้ก็คือ 132,000 ใช่ไหมครับ กองกำลังทหารก็ประมาณ 15,000 16,000 นะครับ ดูซิคนไหนไหวบ้างไหม นี่ไง 2 คนแรกเลย มันจะมีการทาสีอยู่เห็นไหมสีเขียวนี่คือง่าย ถ้าเป็นสีส้มคือปานกลางนะครับ สีแดงคือยาก งั้นก็ไปสู้กับคนที่เราสู้ไหวกันละกัน พอเรากดเสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็จะสรุปเลยทันที ไม่ได้มีแอนิเมชันการต่อสู้นะครับ ส่วนการต่อสู้ใน World Map เนี่ยท่านผู้ชมจะต้องมีพันธมิตรก่อนนะครับ มันถึงจะเปิดนะ คือถ้าเกิดไม่มีพันธมิตรเนี่ยเราจะกดที่เข็มทิศไม่ได้เลยพอเรากดเข็มทิศมาแล้วเนี่ยตรงนี้ก็คือจะเป็น World Map นั่นเองครับ จะเห็นว่าโหหลายคนเนี่ยไม่มีโล่แล้วนะครับ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ พวกนี้คือบวกกันได้เลยนะครับผม แต่ก็ต้องระวังกันนิดนึงเนาะ แล้วถ้าเกิดเราอยากจะหาเป้าหมายไปต่อสู้เนี่ยก็ใช้คำสั่งแว่นขยายได้นะครับ ตัวเกมจะมีสอนให้เราไปหาพวกไดโนเสาร์ก่อนนะครับ แล้วก็มีโซล่าสัตว์ฟาร์มทรัพยากรเก็บไม้อะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดอยากจะหาเนี่ยก็สามารถหาได้ง่ายๆเลย มันจะแบ่งตามเวลด้วยเช่นอยากไปตีไดโนเสาร์เวล2ต้องหาดูที่แถวไหน โอเค มันจะโฟกัสไว้ให้เลยว่าแถวนี้นะครับ เราลองไปโจมตีดูซิไม่รู้ไหวหรือเปล่านะแล้วก็ใส่ตัวละครเข้าไปให้เยอะที่สุดที่เป็นไปได้นะครับ ไปลุย ใช้เวลา 22 วินาทีครับ เดี๋ยวรอดูสรุปเลยชนะหรือแพ้ โอเคครับผมชนะอย่างงดงามครับ ถ้าอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับการรบก็ไปเปิดดูที่อีเมลหรือว่าจดหมายได้เลยครับ เขาจะมีบอกเลยว่าใครไปสู้บ้างแล้วเสียทหารเท่าไหร่อะไรยังไง สิ่งที่น่าสนใจเพิ่มเติมก็คือมีอันนี้นะครับโซนล่าสัตว์ก็คือเราสามารถส่งคนไปครอบครองได้นะครับ มันจะได้รับมาเป็นทรัพยากรนั่นเองครับผม แล้วก็อีกอันนึงนี่ค่ายแฟนทอมครับ อันนี้ก็ได้ทรัพยากรเหมือนกันแต่ว่าได้เยอะกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าเราสู้ไหวนะไอ้ลองดูเลยแล้วกันครับ กดคำสั่งทำลายเลย ส่งไดโนเสาร์ไปให้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ลองลุยดูเลยครับถ้าเกิดเราไม่มั่นใจในความเป็นจริงแล้วเนี่ยก่อนเราจะไปโจมตีใครอ่ะมันจะมีคำสั่งลาดตรวจนะครับก็คือลาดตระเวนนี่แหละไปดูว่ามันมีตัวอะไรอยู่บ้างนู่นนั่นนี่ พอเดินไปถึงแล้วนะครับมันจะมีการต่อสู้กันนะครับใช้เวลาราวๆ1ชั่วโมงนะครับเราถึงจะยึดสถานที่นี้ได้นะครับผมแล้วก็จะมีการผลิตทรัพยากรให้กับเราเป็นรายชั่วโมงด้วยเนาะส่วนการจ้างเหล่าตัวละครมาช่วยในการต่อสู้นะครับก็จะอยู่ที่กาชาปองนั่นเองครับนี่มันเป็นสถานีวิทยุอ่ะจะมีคำสั่งรับคนเข้ากองอยู่หลักๆแล้วมันจะมี3ตู้นะครับตู้ที่จะมีเวลามากำหนดนั่นเองนะครับผมแต่ว่าอันเนี้ยมันจะต้องใช้ทองไงก็คือได้จากกิจกรรมด้วยและเติมเงินด้วยใช่ไหมแล้วก็อันนี้ถ้าเกิดมีตั๋วก็มาเปิดเลยซึ่งตัวเกมแจกมาให้ระดับหนึ่งอยู่แล้วลองเปิดดูเลยก็แล้วกัน เฮ้ยโอ้โหชื่อเด้งเลยว้าวโซอี้ครับผมทำไมดวงดีขนาดนี้จะบอกว่าปกติเปิดกระชับปองเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตัวละครด้วยนะครับได้เป็นเศษอะไรแบบนี้ก็มีนะแล้วก็ได้ของด้วยเห็นไหมครับไม่ใช่ได้ตัวละครอย่างเดียวนะครับแล้วการจ้างเนี่ยจ้างทีละ5ใบก็จริงจะได้ของมากกว่านั้นนะครับลองดูต่อ มีอีกใบหนึ่งคราวนี้ชื่อไม่เด้งครับ แหม น่าเสียดายน่าเสียดาย แล้วก็อีกตู้นึงเนี่ยจะเป็นตัวละครระดับ A นะครับแต่ว่ามันจะใช้ตั๋วอีกรูปแบบหนึ่งนะซึ่งอันนี้ผมเปิดไปก่อนหน้านี้แหละก็ไม่ได้มีอะไรพิสดารครับ ส่วนการอัปเกรดผู้รอดชีวิตก็คลิกที่ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวอัปเกรดโซอี้ก่อนกันแล้วกันนะเพิ่งได้มาเลยครับ สิ่งที่ทำได้เลยคือมีการติดตั้งอุปกรณ์ แต่ผมยังไม่มีของข้ามไปก่อนแล้วกัน การเพิ่มดาวอันนี้รู้กันเปิดกระชับปองซ้ำใช่ไหมได้มาเป็นเศษเกลือก็มาเพิ่มได้นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นการเพิ่มเลเวลนั่นเองครับผม อันนี้ก็เพิ่มไปเยอะๆเลยแล้วกัน ส่วน skill เสริมนะครับจะได้หลังจากที่เราอัปเกรดจนถึงเลเวล 30 แล้วก็ปลดล็อกเป็น 2 ดาวนั่นเองครับ และพวกพรสวรรค์ก็เช่นเดียวกันนะ ก็คือเราต้องอัปเกรดหรือว่าเพิ่มดาวนั่นเองครับ มันจะปลดล็อกออกมา ทีนี้พอเราได้ฮีโร่มาเยอะๆแล้วเนี่ยว่างๆลองแวะไปที่ตรงแท่นสั่งงานด้วยนะครับ คือเราสามารถเอาฮีโร่ที่เขามีความชำนาญในด้านต่างๆเนี่ยมาใส่ไว้ที่นี่ได้ มันจะได้รับ status โบนัสเพิ่มเติมด้วย และก็อีกอันนึงเนี่ยมันจะอยู่บริเวณริมทะเลครับ อันนี้ก็จะสามารถส่งให้ตัวละครเราเนี่ยไปหาของได้อย่างรวดเร็ว ถ้าเกิดว่าเรามีตัวละครเยอะๆครับ คือวันหนึ่งเนี่ยมันจะมากดเร่งความเร็วได้ตามจำนวนทีมที่เรามีอ่ะ กดปุ๊บก็แล้วแต่ว่าจะได้อะไรอ่ะมันสุ่มๆกันมา เมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องกิลนะครับ เกมนี้จะใช้คำว่าสหพันธ์นั่นเองครับ ในเนี้ยมันจะมีเทคโนโลยีสหพันธ์อยู่ด้วยนะครับ ก็คือเราจะต้องไปช่วยกันบริจาคนะเพื่อที่จะอัปเกรด ไม่ใช่อยู่ดีกดอัปเกรดได้เลยนะ อันนี้คือช่วยกันทั้งกิลนะครับ นั่นหมายความว่าอาจจะต้องคุยกันก่อนนะว่าเราจะอัพอันไหนก่อน จะได้เอาทรัพยากรเนี่ยไปลงตรงนั้นเยอะๆ ส่วนอีกอันนึงคืออาณาเขตสหพันธ์นะครับจำก่อนหน้านี้ที่ผมไปบุกยึดมาได้ไหมนั่นแหละ มันจะมีการผลิตทรัพยากรให้กับเรานะครับ มากดรับของรางวัลได้ด้วยนะครับผม และอันเนี้ยมันถือว่าเป็นสถานที่ของสหพันธ์นะ ก็คือถ้าเกิดพวกเรายึดกันไปเยอะๆเนี่ย มันก็จะได้รับรางวัลเยอะขึ้นตามไปด้วย อีกส่วนหนึ่งจะเป็นรวมพลอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็อารมณ์ประมาณแบบนัดกันไปตีอะเนาะที่ไปตีตัวใหญ่ๆหน่อย ไปยึดค่ายแม่มด ไปตีป้อมปราการอะไรเงี้ย ก็คือมันสามารถนัดกันไปช่วยกันได้อะไรงี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมแวะเวียนมารับของรางวัลนะครับ หรือว่าจะช่วยสนับสนุนสหพันธ์ อันนี้คือเร่งความเร็วนั่นแหละที่ผมเคยกดให้ดูด้านขวาล่างจำได้ป่ะตรงเนี้ยนั่นแหละมันคืออันเดียวกันนะครับ แล้วก็ลองแวะเวียนไปที่ร้านค้าสหพันธ์ดูบ้างเผื่อแบบเรามีแต้มกิลเยอะแล้ว จะได้มาแลกของรางวัลกันนะครับ โดยเฉพาะอันนี้เลยผู้พิทักษ์สันติภาพครับ อันนี้ก็คือโล่นั่นเองครับ ไม่อยากให้ใครมาโจมตีก็ซื้อไอ้เนี่ยไปกดใช้ได้ และเวลาจะกดใช้โล่ดูด้านซ้ายบนได้นะครับ มันจะมีเหมือนกับลูกศรชี้ขึ้นอยู่เราแตะเข้าไปได้เลยครับ มันจะมีนี่เห็นไหมผู้พิทักษ์สันติภาพนะครับ ก็กดใช้งานได้เลย ไอเทมสนับสนุนอื่นๆก็มีนะ เช่นป้องกันการสอดส่องครับ ไม่อยากให้ใครมาสอดแนมเราก่อนอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีความเร็วเคลื่อนทัพนะครับ อยากจะไปจู่โจมคนอื่นไวๆ เดินทัพไวๆ ก็คือใช้อันนี้ได้ เกือบลืมพูดไปเลยว่าเวลาที่ท่านผู้ชมมีกิลแล้วอะเราควรย้ายไปอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเพื่อนเราอยู่ไหนใช่ไหม ให้เรามาที่ World Map แล้วซูมออกไกลๆเลย เราก็จะเห็นว่าเพื่อนของเราเนี่ยจะเป็นกระโจมสีฟ้านะครับ แสดงว่ากิลของผมเนี่ยเขายังไม่ได้รวมตัวกันครับ เนี่ย คือเกมนี้เขาไม่ได้บอกด้วยไงว่าพอเราเข้า clan แล้วควร warp มาอยู่ด้วยกันอ่ะก็เลยอาจจะยังอยู่กันแบบสเปซสปาไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยย้ายไปกันละกันและเวลาย้ายก็ง่ายมากเลยแค่แตะที่ว่างแค่นี้เลยจะมีคำสั่ง teleport ก็ย้ายได้เลยส่วนมีนาคมอันนี้เขาแปลผิดนะครับมันคือคำสั่ง march ก็มันก็แปลว่ามีนาคมก็ได้แต่ว่าในบริบทเนี้ยมันคือการส่งกองกำลังไปประจำการตรงนี้นั่นเองครับ และนี่ก็คือคร่าวๆของเกมนี้เท่านั้นนะครับใครอยากจะเข้าร่วมสงครามไดโนเสาร์อดหลับอดนอนก็เชิญได้เลยนะครับผมเอาล่ะก่อนจากลากันไปเราไปดูตั้งค่ากันดีกว่าสำหรับการตั้งค่าเนี่ยจะแอบอยู่ที่ด้านซ้ายบนนะที่เป็นรูปของเรานั่นเองครับแตะเข้าไปเลยครับด้านล่างจะมีให้เราเปลี่ยนชื่อใช่ไหมครับแล้วก็ด้านขวาบนจะมี setting นะครับแล้วก็จะมีเพียบเลยไม่ว่าจะเป็นการจัดการบัญชีเผื่อใครไม่ได้ล็อกอินมาอะไรเงี้ยอยากจะย้ายไปเซิร์ฟอื่นก็มาอยู่ตรงนี้ได้ภาษาท่านผู้ชมน่าจะเห็นแล้วว่าผมเล่นเกมนี้เป็นภาษาไทยเนาะมันก็จะมีให้เปลี่ยนเหมือนกันแล้วก็อันนี้ครับตัวเลือกก็คือเรื่องของการปรับปรุงพวกกราฟิกต่างๆ FPS นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยนะครับก็สามารถมาปรับได้ที่นี่เลยครับ ส่วนใครที่มี item code แล้วก็มาแลกเปลี่ยนได้ที่นี่เลยนะจ๊ะ